ไพ่ อยากจะบอกอะไรคุณในวันนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูไพ่ Oracle Love Is กันนะคะ เป็นชุด Love is True Story นะคะ มาดูซิว่าพี่ไพ่จะส่งพลังงานดีๆอะไรให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา random ดูกันเลยว่าไพ่อยากจะส่งสารนะคะ อยากจะสื่อสารอะไร อยากจะส่งพลังงานดีๆอะไรให้กับ คุณนะคะ ที่เข้ามาพบเห็นในคลิปนี้นะคะ ก็ ดูซิว่าพี่ไพ่นะคะ อยากจะบอกอะไร ช่วงนี้นะคะ ก็บอกว่า คุณนะคะ อาจจะมีความกังวลนะคะ มีความคิดในเรื่องของเดิมๆซ้ำๆซากๆ ย้ำคิดย้ำทำ พี่ไพ่บอกว่าไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ ไม่ควรที่จะฟุ้งซ่าน หรือไม่ควรที่จะย้ำคิดย้ำทำในเรื่องเดิมๆ ในสิ่งเดิมๆ ควรที่จะหันตัวเอง เบี่ยงเบนความสนใจตัวเองนะคะ ไปหาความสนุก ไปหาความสำราญ หรือไปหาอะไรที่สร้างสรรค์นะคะ ดูสิ ไพ่อยากจะบอกอะไร อุ้ย คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ พี่ไพ่บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีพลังทางเพศสูง แล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความที่แบบเซ็กจัดอะนะ คนที่เข้ามาในคลิปนี้ดูซิ ไปตรวจสำรวจดูตัวเองว่าเป็นคนที่แบบมีความต้องการทางเพศสูงหรือเปล่า เซ็กจัดหรือเปล่า หรือเป็นคนที่แบบมีบุคลิกนะคะ ที่ดึงดูดทางเพศหรือเปล่า ไพ่บอกว่าก็ดีนะ พี่ไพ่บอกว่าอย่าเก็บตัวจนเกินไปนะคะ ออกมาเปิดหูเปิดตาบ้าง เรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรที่จะแบบเป็นคนที่แบบว่าเก็บเนื้อเก็บตัวหรือintrovert มากจนเกินไปนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยขาดมิตรภาพหรือว่าไม่ค่อยได้พบปะสังคมสักเท่าไหร่ ทำให้คุณจับเจ่าอยู่กับตัวเองไม่ดีนะคะ ไพ่บอกว่าใครนะคะ ตอนนี้ที่กำลังเล่นหวยนะคะ อาจจะเป็นหวยรายวัน หวยรัฐบาลหรือหวยอะไรก็ตามนะคะ มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคได้สำเร็จ แต่ใครที่ติดเกมติดการพนันอันนี้ต้องยกเลิกเลยนะคะ กลับมานะคะ ทำอะไรกิจกรรมอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเจริญก้าวหน้านะ ถ้าติดเกมหรือติดการพนันในชีวิตพังนะ ไพ่เตือนมาแล้วนะ ส่วนใครที่กำลัง เพิ่งแยกทางหรือเลิกลานะคะ กับคนรักไปก็ปล่อยไปนะคะ เพราะเดี๋ยวสุดท้ายคนรักนี้อาจจะกลับคืนมา เพราะว่าเป็นการแยกทาง กันชั่วคราวมาดูอีกใบซิโอ้โห ภารกิจเยอะนะคะ บางคู่บางคนนะคะ ได้ทำงานทางไกลด้วยนะนี่